MARU SHOP บริการเติม Robux อันดับต้นๆของประเทศ มีบริการเติม Robux แบบโค้ดที่เข้าทันทีและ วี ไอ พี Server ไอ ดี Pass ใน rate สี่ถึงเก้า และบริการ gift อื่นอีกมากมาย สนใจลิงก์ใต้ล่างคลิปนะครับทุกคน สวัสดีทุกคนนะครับ ก็อยู่กับผม Never Nun นะฮะ ตอนนี้ผมก็อยู่ในโลกพ่อมดนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมเจอปริศนาอะไรบางอย่างนะทุกคนไม่แน่ใจว่ามันเป็นบั๊กหรือว่าทางเกมเขาสุ่มมาให้ผมเจอนะฮะ ทุกคนยังจำปริศนาที่ว่าเออ Star Wars อยู่ที่นี่ได้แล้วไหมนะที่เขาบอกว่า Star Wars อยู่ที่นี่แล้วอ่ะทุกคนยังจำได้ไหมเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูใหม่นะครับว่าปริศนาเนี้ยมันก็ยังมีอีกรอบหนึ่งนะครับอ่าลงไปดูเลยนะฮะปริศนาเนี้ยมีรอบที่สองแล้วนะครับนี่นะมันจะอยู่ตรงนี้นะครับย้ายจากบ้านขนมปังขิงใช่ไหมมาอยู่ตรงนี้นะครับอ่า Star Wars อยู่ที่นี่แล้ว แต่ปริศนาเนี้ยนะครับยังอยู่เหมือนเดิม ซึ่งรู้ไหมว่าวันนี้ผมเจออะไรทุกคนนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูนะครับว่าวันนี้ผมเจออะไร หันไปครับค่อยๆหันนะครับก็ตึ๊ดนี่เลยทุกคน มันคืออะไรเนี่ย โอ้โห หัวกะโหลกหน้าเบ้อเร่อเลยนะครับอ่านี่หรือเปล่านะครับเป็นตัวร้ายใน Star Wars หรือเปล่านะครับเนี่ยดูดิเฮ้ยดูดิมันจะจับเรากินปะวะเนี่ยดูดิตัวหน้าแบบอันเบ้อเร่อเลยทุกคนนะครับดวงตาของเขานี่สีส้มๆผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าทุกคนจะเห็นไหมนะครับหรือว่ามันสุ่มให้บางคนเห็นนะครับเฮ้ยอาจจะเป็นเกี่ยวกับ Star Wars ก็ได้นะผมว่าอาจจะเป็นเกี่ยวกับปริศนาก็ได้นะครับเพราะว่าปริศนา Star Wars เนี่ยมีให้เห็นสองรอบแล้วนะครับเนี่ยอ่ะไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทางเกมจะทำสงครามกับ Star Wars หรือว่ายังไงนะฮะก็เอาหน้ามาเบ้อเร่อขนาดนี้เนี่ยอ่าทุกคนคิดว่ายังไงกับเจ้าหัวกะโหลกอันนี้นะครับอ่าคิดว่าใช่พวก Star Wars หรือเปล่านะครับแต่ดูจากลักษณะแล้วเนี่ยคล้ายๆพวก Star Wars มากเลยนะครับมันมาบุกโลกพ่อมดแบบนี้ไม่ได้นะเฮ้ยนะครับอย่างนี้เราต้องหาอะไรปราบซะแล้วเฮ้ยพวก Star Wars มาบุกใช่ไหมล่ะเดี๋ยวผมจะเอาเวทมนต์ไปจัดการมันทุกคนนะครับไอหัวกะโหลกยักษ์นั่นมันต้องเจอ มันต้องเจอพลังของด็อกเตอร์สแตนโอเคเจอแน่นะครับซึ่งหัวกะโหลกอันนี้เนี่ยมันจะอยู่เฉยๆนะครับจ้องเราแบบหน้าตาแบบโหน่ากลัวมากนะครับจ้องเราแบบเออกูจะแดกมึงตอนไหนก็ได้แหละมึงทำอะไรกันอยู่เฮ้ยเดี๋ยวนะนายจะเล่นกับพวกพ่อมดเหรอเอ้ยนายไม่ได้กินเราง่ายๆหรอกนะเรามีพลังเวทนะโอเคลองสอยมันดิ ยิงใส่แม่งเลยเอาละครับพลังเวทเราปรากฏแล้วนะครับตอนนี้ดูแสงริบหรี่นะ <laughs> โอ้ย พลังเวทเราแบบว่าดูแบบเล็กน้อยมากเลยนะครับเหมือนแบบพลังเวทเรานึกว่าไม้จิ้มฟันนะครับ <laughs> ทำอะไรไม่ได้หรอกทุกคนนะครับอ่ามันเป็นรูปปั้นหรือเปล่าหรือว่ายังไงไม่รู้นะถ้าผมรีเกมไม่แน่ใจว่าหายหรือเปล่านะครับถ้าทุกคนเห็นเหมือนกันก็มาพูดคุยกันได้นะครับหรือว่าบางคนอาจจะไม่เห็นหรือเปล่านะครับดูดิน่ากลัวไหมทุกคนอ่าฉันจะกินแกอย่าผ่านละกัน เฮ้ยไปดีกว่าเดี๋ยวโดนกินเฮ้ยผมคิดว่าไอ้หน้าเนี่ยมันน่าจะเกี่ยวกับปริศนานะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะเอาพลังยักษ์แล้วกันนะครับพลังเวทไม่พอนะครับเราจะเอาพลังตัวยักษ์ไปสู้กับมันเลยแล้วกันนะครับไก่ยักษ์เดี๋ยวนะไก่ยักษ์นี่เลยพลังยักษ์เจอกันไอ้พวก Star Wars เฮ้ยไงล่ะเจอไดโนนั้นแปลงเป็นไดโนเสาร์ <laughs> <laughs> ไดโนเสาร์ขี่ไก่ขี่ไดโนเสาร์ไปสู้มันทุกคนเฮ้ยมาบุกโลกพ่อมดเอาเฮ้ยเอาไข่ลังแตกแล้ว โอเค โดนแน่ๆกัดมันเลยไดโนเสาร์กัดมันกัดมันนี่เน่นี่เน่เลยนะ โอ้ยทำอะไรไม่ได้หรอกนะดูดินี่นะครับพวก Star Wars มาบุกแล้วนะครับเอาหน้ามาบุกก่อนนะครับเอาล่ะทุกคนตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะลองนะครับไปอยู่ใกล้ๆเจ้าหัวกะโหลกนั้นดูนะครับอ่าหัวกะโหลก Star Wars เนี่ยไอ้เจ้าตัวร้ายใน Star Wars เนี่ยมันจะทำอะไรเราได้ไหมนะครับเราจะเข้าไปในหัวมันได้ไหมนะครับมันคิดอะไรอยู่เนี่ยเข้าไปในหัวมันนี่ทุกคนหัวมันกวงมาก ไม่มีอะไรเลยนะครับอ่าเราเข้ามาได้นะครับแล้วเราก็ไม่โดนอันตรายอะไรนะครับอ่ามีมีมีอะไรทำอะไรซูเปอร์แมนได้หรอกแฮ่เข้าจมูกมันเลยนี่นะจมูกนายเหรอทำลายจมูกมันครับเอาเลเซอร์ฉีดเลยอุ้ยฉีดไม่ได้ฉีดไม่ได้แอบทุกคนดูดิ โอ้โห อะไรวะเนี่ย นะครับชิ้นส่วนใหญ่มาก ใหญ่จริงๆทุกคนเอาล่ะพรรคพวกเอาปืนไปยิงมันเลยพรรคพวกอืมดูดิ นี่มีฟองลีซี่นะครับฟองลีซี่เป็นผึ้งนะครับแล้วก็มีปืนนะฮะ <laughs> อ่านะครับต้องการบุกเลยเฮ้ยแต่ดูเหมือนว่าผึ้งกับปืนนี้มีทั่ว map เลยทุกคนดูดิ นะฮะอันนี้อาจจะเป็น bug หรือเปล่าไม่รู้นะฮะ bug Star Wars เหรอ นะทำสงครามกันนะครับแล้วก็จะมีเจ้าตัวนี้ด้วยนะฮะโอเค ก็สำหรับวันนี้เนี่ยก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะทุกคนนะ ขอบคุณที่รับชมรับฟังกันจนจบด้วยนะครับก็คิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์กันได้นะครับก็ระวังตัวไว้ด้วยนะครับพวก Star Wars อาจจะบุกมาในไม่ช้านี้โอเค ไปแล้วทุกคน บ๊ายบาย